เอ้า เอ้ย สายตาพอดีปะนั่นติ โอ้ โอ้ โทรศัพท์หายไปไหนอะ
อุ้ย โอ้ยกะคูมาขวมยังอยู่นี่โอ้ยเนาะ โอ้ยขวมไปเลย นี่ยัง
อย่างนี้กันวะ
บ่
อย่างวะ
เอาคู่ขวมโอ้ยเนาะ อ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย กูเอาทุเรียนมาไว้นี่วะ โอ้ยไผวะ โอ้
สิบสองรอบแล้วตะพัด ถูไปถูมาอยู่นี่อ่อนอัว โอ้ยมันถือขาแม่นี่รู้จักบ่เอาถูไปเอาไถไปเออไถไถ ไถไปอืม สงสัยนั่งสิขั้น <laughs> อ่อนอัว อืม อ้า ผู้ใดเอามาเปรียบทุเรียนมาใส่ดิ
เอา
เจ้าคือไปเฮ็ดให้มันนิ่งๆ
โอ้ย คนนั่งบ่เที่ยงเองไหม
แทนที่สิให้มันนิ่งๆมันตีมันก็ ส่งตัวบ่อยู่ตัว
โอ้ย
เจ้าดิ ไปหยัง
แต่กระแทกไหมฝนมันตกนี่ไหม มันจะได้แน่นๆ
โอ้
What? นี่หยัง What? บ่มีหยัง
เออ ไป เลย
What?
Oh my god.
ฮัลโหล เออเออเออ เออโอนมาโลดพันล้านพันล้าน What? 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา 哎呦我的妈！ เอามาก่อน บอกเงินเจ โอ้ย
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กูงุมเศร้าๆไปเบิ่งดู
บ่มีหยัง
น้ำกินซื่อๆตัวนี้ ที่น้ำกินซื่อๆตัวนี้ อืมอย่าให้รู้เด้อ นี่มันหยังซั่นนี่ ยังเลย